ตีสองถึงรุ่งอรุณเข้าปัจฉิมยาม อาสวัคยญาณเห็นกิเลสของพระองค์นั้นหมดสิ้นแล้ว ว่าเราตรัสรู้แล้ว ท่านจึงรู้ว่าท่านเป็นผู้ตรัสรู้ก็เลยมาเสวยมุตติสุขที่โคนต้นโพ หนึ่งวันผ่านไปสองวันผ่านไปสามวันจนถึงวันสุดท้าย วันสุดท้ายท่านท่านเปล่งอุทานตะกี้ที่เราสวดนี่นะ ท่านเปล่งว่าโดยสมัยนั้น พระผู้มีพระเจ้าของเรานะ แรกตรัสรู้ประทับอยู่ณที่โคนต้นไม้มหาโพธิ์พฤกษ์นั่นแหละใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ในอุรุเวราประเทศนะครั้งนั้นพระผู้มีพระเจ้าประทับนั่งด้วยบัลลังก์เดียวในตั้งแต่เจ็ดวันวันที่เจ็ดวันสุดท้ายนะ เสวยวิมุตติสุขณที่โคนต้นไม้แห่งนั้นตลอดเจ็ดวัน และทรงมนสิการปฏิจจสมุปบาท ปฏิวัติแปลว่าอะไรแปลว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทำทั้งหลายทั้งปวงนี่ไม่ได้เกิดมาลอยๆโยม อาศัย เป็นเหตุปัจจัยเนื่องกันทั้งนั้นเลย นี่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะที่นี่นะลึกซึ้งกว่าวิทยาศาสตร์ เห็นว่าคนเราจะเกิดมานั่งตรงนี้ได้เพราะอะไรท่านบอกว่า เพราะสังขาร เพราะวิชาเป็นปัจจัยจึงให้เกิดสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงเกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิดสลายตนะ สลายตนะเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงเกิดภพ ภพเป็นปัจจัยจึงเกิดชาติชาติเป็นปัจจัยจึงเกิด ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสะโอ้ท่านเห็นว่าก่อนที่จะเป็นคนมาเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องหลายๆอย่าง กิเลสนั้นทำให้เกิดสังขาร อวิชชาเป็นสังขารสังขารจะให้เกิดมีวิญญาณ วิญญาณนั่นแหละจึงให้เกิดนามรูปตัวตนเราเนี่ย เป็นวิญญาณต่างๆเมื่อมีนามรูปนั่นแหละ จึงให้เกิด สลายตนะตาหูจมูกสัมผัส พอเราได้เห็น ได้ยินได้กลิ่นเราก็เกิด ผัสสะตัวสัมผัสกันจึงเกิด เวทนา คือความสุขความทุกข์ถ้าไม่เห็นเราจะรู้ว่าสวยไหม ไม่เห็นจะพอใจไหม ไม่เห็นจะไม่พอใจไหมเพราะงั้น หูตาจมูกลิ้นกายใจเราเห็นมันจะมีอารมณ์อยู่สองอย่างโยม เห็นก็พอใจและไม่พอใจ ได้ยินก็มีพอใจและไม่พอใจได้กลิ่นก็พอใจและไม่พอใจ ถ้าเกิดพอใจ เวทนาก็เกิดขึ้นสุขเวทนาใช่ไหมโยม โยมเห็นที่สวยโยมมีความสุขไหมสุขถ้าเห็นไม่ดีโยมเป็นยังไงทุกขเวทนาเกิดเวทนาอ๋อมันเกี่ยวเนื่องกันอย่างนี้นั่นเองจึงเกิดมีการเกิดขึ้น เป็นชาติเพราะการเกิดนั้นจึงมีแก่เจ็บ อาศัยกันเพราะการเกิดทำให้โศกะคือเศร้าโศกเสียใจ ปริเทวะ ทุกขโทมนัสสะเป็นลูกโซ่เกี่ยวเนื่องกันอย่างนี้ ท่านบอกว่าเพราะเหตุปัจจัยอย่างนี้แหละนะ จึงให้เกิดกองทุกข์ทั้งปวงทุกข์เกิดด้วยวิธีอย่างนี้เองถ้าไม่มีสิ่งนี้ไม่มีทุกข์หรอก ทุกข์ทั้งมวลจึงเกิดขึ้น ด้วยอาศัยเหตุปัจจัยอย่างนี้นั่นเอง ถ้าเกิดมันมีทุกข์อาศัยปัจจัยอย่างนี้ถ้าเกิดมันจะดับทุกข์เนี่ยท่านว่ายังไง ท่านบอกว่าท่านพิจารณากลับ พิจารณากลับว่า เพราะสังขารนั้นดับวิญญาณจึงดับ เพราะวิญญาณดับ นามรูปจึงดับเพราะนามรูปดับสลายตนะดับสลายตนะดับผัสสะดับผัสสะดับ เวทนาดับเวทนาดับตัณหาจึงดับตัณหาดับอุปาทานดับ อุปาทานดับ ภพจึงดับภพดับก็ชาติ ก็ดับชาติดับชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสดับ เมื่อ อันว่ากองทุกข์ทั้งปวง กองทุกข์ทั้งมวล ย้อนกลับย้อนดับด้วยประการฉะนี้ ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดับลงด้วยวิธีนี้ นี่ปฐมยาม ท่านตรึกอย่างนี้ พอมัชฌิยามมัชฌิยามก็ตรึกอย่างนี้อีกทวนกลับไปกลับมาตะกี้ตะกี้เราสวดมันมีสามรอบนะเป็นหกรอบทั้งอนุโลมไปลำดับ ปฏิโลมกลับมาปฏิโลมอนุโลมกลับไปกลับมาย้อนกลับไปย้อนกลับมาสามครั้งโยม ปฐมยามมุตมิชมอา ปฐมยาม มัชฌิมยามแล้วก็ปัจฉิมยาม ท่านพิจารณาอย่างนี้นะ เมื่อท่านพิจารณาถึงครบสามรอบ ในปัจฉิมยามนะ ท่านว่า ในสุดท้ายท่านก็เปล่งคาถาว่าวิญญาณทั้งหลายดับ เป็นอันว่ากองทุกข์ทั้งปวงนั้นย่อมดับด้วยประการฉนี้ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเนื้อความนั้นแล้วจึงทรงเปล่งอุทาน เป็นคาถาอันสุดท้ายมันมีสามคาถาตะกี้นี่นะว่าเมื่อใด ธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์คือพระอรหันต์ทั้งหลายผู้บรรลุธรรม ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่คนที่มีความตั้งใจมีความขยันหมั่นเพียรในการทำฌาน เมื่อนั้นพราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมารและเสนามารได้ ท่านมองดูพระองค์เอง ดุจพระอาทิตย์ อุทัย ทำอากาศสว่างไสวให้ปรากฏขึ้นในโลก คำอุทานที่เราสวดตะกี้นะ อวิชชาสังขารปัจจยาปัจจยา เป็นปัจจัยให้เกิดเลยนะที่สวดตะกี้นะ ท่านมองอย่างนี้ ท่านอุปทานในวันสุดท้ายคือวันที่เจ็ด เสร็จแล้ว เทวดาทั้งหลายก็มาเห็นพระพุทธเจ้าว่า นั่งอยู่ตรงนี้เจ็ดวันแล้วเนี่ย สงสัยยินดีพอใจอะไรในอาสนะที่เป็นหญ้า ที่นั่งตรงนั้นเขาว่าวิชยะบัลลังก์ บัลลังก์ที่นั่งแล้วได้รับชัยชนะจากกิเลส กิเลสมันมี เขาเรียกว่าเป็นมารอย่างหนึ่งที่ขัดขวางการตรัสรู้พุทธเจ้า มีทั้งมารมีหลายหลายอย่างนะมีห้าอย่างแต่ในที่นี้ท่านบอกว่าหรือพระพุทธเจ้าของเรายังยินดีพอใจที่จะนั่งตรงนั้น เทวดานั้นคิดไปเอง พุทธเจ้าก็รู้ใจเทวดา ว่าอ๋อเทวดามองว่าเรายินดีพอใจใน บัลลังก์นี้ ไม่ได้ฉันอะไรเลยเป็นห่วงเทวดานะเป็นห่วงพุทธเจ้าว่าไม่ได้ฉันอะไรเลยเจ็ดวัน น้ำก็ไม่ได้ฉันอะไรก็ไม่ได้ฉันคิดวิตกกังวลจะบูชาพุทธเจ้ายังไงจะ ดูแลยังไงพอคิดปุ๊บท่านก็รู้ใจเทวดาท่านก็ลุกขึ้นไป เดินออกไปทางทิศอีสาน ทิศอะไรเน้นทิศอีสาน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เดินไปหน่อย เดินไปก็เหลียวหลังกลับมามองที่ต้นโพโดยไม่กระพริบตาเลย มองว่าที่บัลลังก์ที่เรานั่งนี่ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะ เราปรารถนาที่จะมาอยู่บัลลังก์นี้สี่อสงไขยแสนกัปไม่ได้นับปีเลยนะ เราปรารถนาที่จะนั่งตรงนี้อ๋อพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์เคยนั่งบัลลังก์นี้เคยตรัสรู้ที่บัลลังก์นี้เคยเอาชนะมารทั้งหลายทั้งปวงอยู่บัลลังก์นี้ โดยมันกระพริบตาเข้าฌานเลยนะ อยู่ตรงนั้นแหละตลอดเจ็ดวันอีกก็ไม่ได้ฉันอะไรเลย เสร็จแล้วท่านก็เดินกลับไปอีกพอข้อที่เจ็ดนะไปอยู่ระหว่างกลางเดินจงกรมแล้วทีนี้นะเดินจงกรมอีกเจ็ดวัน ในที่ตรงนั้นเขาเรียกว่า สัปตมหาสถานในบริเวณเจ็ดที่เจ็ด เจ็ด สี่ สิบเก้าด้วยนะ ท่านอยู่ตรงนี้ตลอดไปเพราะงั้นวันตรัสรู้พระเจ้าเนี่ยจะเป็นวันพิเศษยิ่งใหญ่ตรัสรู้ก็วันนี้ ประสูติก็วันนี้ปรินิพพานก็วันนี้ คนทั่วโลกจึงจัดงานให้ยิ่งใหญ่ไม่ได้จัดธรรมดา เรา ไปดูงานหลายๆที่ โดยเฉพาะที่ศรีลังกาที่หลวงตาเล่าให้ฟังว่าทั้งสนามบินโยมไม่เขาติดธงทิวไฟระยิบระยับมีภาพเป็นแสง แอล ซี ดี นะเป็นรูปพุทธเจ้าเปิดเพลงกระหึ่มเลยนะพุทธัง สรณัง คัจฉามิตามเกาะกลางถนนทำเป็นดอกบัวไฟโยมกลางคืนนะเต็มทุกสายเลย คนทั้งประเทศใส่เสื้อขาวหมดเลยมีประเทศเดียวที่แปลกที่สุดนะ เขาฉลองยิ่งใหญ่มาก เขาบอกว่าเขาฉลองบุคคลพิเศษ ซึ่งไม่มีง่ายๆในโลก ที่เวียดนามที่หลวงตาไปนี่นะ เขาประดับประดับปิดเมืองเลยนะ ปิดเมืองข้างทางนี่ ปักธงฉัพพรรณรังสี ฉัพพรรณรังสีนี่เป็นธง แสงที่มันพุ่งออกจากตรงหน้าผากพุทธเจ้านี่มีหกสีเขาเรียกฉัพพรรณรังสี เขาที่ศรีลังกานะเขาประดับธงอยู่พื้นใหญ่นะเกาะกลางถนนเป็นดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ตามห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆเขาโปรโมทมาก เหมือนเหมือนวันพิเศษ การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเนี่ยจะประเมินคุณไม่ได้หรอกว่า คุณมันมากขนาดไหน อานิสงส์มากขนาดไหนเปรียบเสมือนประเมินน้ำในทะเลว่าโยมมีกี่ลิตร ไม่ได้ ประเมินทรายในทะเลว่ามีกี่เมล็ดก็ไม่ได้ แต่คุณการบูชาเจดีย์บูชาพระพุทธเจ้าน้อมระลึกถึงพระรัตนตรัยท่านบอกว่าหาคุณหา ประเมินไม่ได้ค่าราคานะอานิสงส์ยิ่งใหญ่ มีพระเถระท่านเล่าประวัติของท่านว่าท่านบูชาด้วยสิ่งของไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรเลย ท่านไม่ตกนรกหมกไหมไปอยู่สุคติกับมนุษย์แค่นั้นน่ะที่ไปนะเป็นมนุษย์เป็นเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นเทวดานี่จำชาติไม่ได้ เพราะอานิสงส์กราบไหว้ด้วยของหอมดอกไม้ธูปเทียน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนพุทธเราวันนี้จึงมีงานพิเศษทั่วๆไปเรามีการเวียนเทียนเดินประทักษิณ ด้านขวา ด้านขวาที่พระพระสงฆ์เราจะเปิดไหล่ข้างขวานี่คือว่าเคารพครูบาอาจารย์ในการกราบในการไหว้จะไม่ไหล่อื่นนะเพราะด้านขวานี่เปรียบเสมือนทิศเบื้องอะไรนะ เน้นพิมพ์ เบื้องขวาคือทิศอะไร ทิศเบื้องขวา ครูครูอาจารย์ ศิษย์พึงทำกับอาจารย์กี่อย่างนะ ห้าอย่างเออนั่นแหละที่เราเรียนมาเราจะได้ใช้พอเย็นวันนี้นะอาจารย์อาจารย์มหาก้องอาจารย์มัชภาพจะพาสวดมนต์และฉลองลานโพ พอหลังจากสี่โมงเสร็จนะเราเอาประทีปไปจุดล้อมรอบเลย พอหกโมงเราจุดมันจะสวยงามมากนะธงทิวละมัดเมื่อวานนี้สวยงามมากวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับบรรดาญาติโยมทุกๆท่านที่ได้มาร่วม ทำบุญฉลอง วันเกิดพระพุทธเจ้า วันปรินิพพานพระพุทธเจ้าแล้วก็วัน สำเร็จคือตรัสรู้พระพุทธเจ้าเราน้อมระลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้เรานี่ฮึกเหิมอยากจะบำเพ็ญอยากจะทำคุณงามความดี นึกขอบคุณ พระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นคนดีถ้าใครเชื่อพระพุทธเจ้านะโยมนะจะโชคดีทุกๆคน โยมพิจารณาตามด้วยนะใครเชื่อพระพุทธเจ้า จะโชคดีทุกๆคนจะพ้นทุกๆทุกคนจะประสบสุขทุกๆคน เพราะงั้น ให้โยมน้อมระลึกถึงอันนี้ว่าบุญกุศลที่เราได้มากระทำกิจไหนก็แล้วแต่เพราะเราเชื่อพุทธเจ้าการให้ทานรักษาศีลการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แจกแบ่งกันนี่เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นคุณเบื้องต้นเป็นกุศลอันเบื้องต้นที่ทุกคนสามารถสะสมบำเพ็ญได้พระโพธิสัตว์พาทำ พระอริยสาวกท่านพาทำพระโพธิสัตว์พาทำเพราะงั้นขออ้างเอาบุญกุศลเหล่านี้เสริมส่งให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยอันตราย ทั้งหลายทั้งปวงนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา โดยทั่วทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
โยมตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา โย วิวา ชันตุสัพพะ
วินาศตุมาเต
ภวัตวันตรายโย สุขีเท คายุโก ภวังอภิวาทนาสิเรสเนจ วุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา รัง สัพพพุทธานุภาเว นัสสัพพธรรมานุภาเวนัสสัพพ สังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง
สังฆรัตนังทินังรัตนานัง อนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเต อุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรภพยาเวลาโสกาสัตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
วตุสัพ
พมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
กราบพระสามครั้ง
อะระ หังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โยมหันหน้ามาทางพระกราบพระสามครั้งกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เดี๋ยวพระก็จะไปรับ ประเคนอาหารเนาะ เดี๋ยวสักพักก็โยมก็จะต้องจัดแถวจากข้างนู้นนะทาง
นี่ภู
พระก็จะเดินบิณฑบาตตั้งแต่กลางทาง ไล่มาเรื่อย
ทางไหน
ๆทางเดิน
ข้างนอกเลย
ครับตรงไหนที่ไม่พอ
ทำเรา อาหารเนาะ นะ ที่รีบกลับก็ใส่บาตรก่อน จะได้ครบฟังธรรมใส่บาตรสวดมนต์ เดี๋ยวใส่บาตรเนาะ เดี๋ยวตัวตักข้าวใส่บาตรเลยค่ะ หนังสือนะหรืออะไรหนังสือมนต์ หนังสือธรรมะ
ช่วยขยับ ช่วยขยับช่วยยก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเตรียมตัวใส่บาตรเลยเนาะ ที่ให้พรแล้วเนาะ แล้วฟังฟังใส่บาตรแล้วฟังสวดมนต์นะ